ไปดีมื้อนี้มาพ่อครับบักกะแยงริมนาออโต้สปีดเนาะและกาครอบครัวออโต้สปีดเฮามื้อนี้มีกิจกรรมหนึ่ง
ธรรมดาเนาะ โอ้เงินแสนเป็นกินเนาะ
ที่สิมาให้ทุกคนเบิ่งก็คือ
เช็ดกูมาเลย
กินหมี่เพชรเนาะแข่งกันแล้วกับทีมงาน
ไปเปล่า
ออโต้สปีดเฮานี่เนาะมีผู้แข่งขันก็คือ
เดี๋ยวเด้อ
นี่ปู
ปูปูนาพาเที่ยวออโต้สปีด
นี่เด้
โอ้ตี
ต่อไป
โอสปีดเป้
ต่อไป
เปาหมูเถื่อน
แล้วก็บุญซู
สายเลีย
อ่าที่ขาดไม่ได้คือหัวหน้าออโต้สปีดเนาะ
โอ้ดูได้เนี่ย
กัญชามั่ว
อ่าแล้วก็เพราะว่ากติกาในการกินหมี่ของเราเท่านี้คืออ่า
เงินเนี่ย
ไผเมิดก่อนในการ
เงินเนี่ยเอาโลกโลดถ้าไฟชนะจากนั้นจะน้อยมันเชียร์นั่นคือบ่อยากจ่ายกัน
แม่ มีเงินรางวัลอยู่
กองหน้าโลด
บ่ได้ถือ
ในในการแข่งขันผู้ละผู้ละหนึ่งหมื่นบาท
ฮะ เขาบ่ได้ถือกับผลิต
โอ้
เนาะ
โอนได้ปะวะ
ก็คือ
โอนได้บ่
ฮะ
ในรางวัลของเราในการแข่งขันนี่ถ้าเอาเอาแต่ผู้ชนะผู้ที่หนึ่งกับผู้ที่สอง
มันไว้สิแน่มา
คือมีจำนวนเงินรางวัลอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นเนาะในการแข่งขันเพราะว่า support ตัวของไปมานี่คือผู้ละหมื่น
จำได้ว่า จำได้ว่ามามี
เนาะ
เป็นของพอได้
ทำไร
เพราะว่า
ลูก เฮ้ยเป็นของพอได้ลูก
กูรู้ว่า
เงินรางวัลของเรามีอยู่เจ็ดหมื่นผู้ที่หนึ่งก็เอาไปอยู่
เป็นคนพูดแท้ๆเลย
มา
หกหมื่นผู้ที่สองแมนได้อยู่พุ่น
เป็นคนพูดแท้
บอลงรถ
หมื่นหนึ่ง เนาะ
ชมเชย
จะน้อยมันสิบ่อยากจ่ายบัดกินมากมาก
ไม่พี่บ่ได้ มานี่
อันนี้คือเงินรางวัลในการแข่งขันแทนนี้เนาะ
เงินรางวัลเจ็ดหมื่น
เอาหน้าไปหน้ามากูจะไปออกรถใหม่
เจ็ดหมื่นบาทเนาะ คนละหมื่น
ได้เลย ดาวดาวเลย
นี่
กูจะไปออกรถใหม่
กล้องเลย
อาหารที่เราแข่งขันคือมีเพชรเนาะ
ครบ ครบตัวเนาะ
กูแดงเองเลยกูพวกมึงเนี่ย
แหมเด้อ
ไอ้นั่นเซ็นมันอยู่
โอ้โห
มันมีโต๊ะ
โอ้โหไอ้เขาดอกกัน
เลยหย่ำอยู่บ่บางอย่าง
มีแต่ตัวตึงยังเนาะบ่เอาเลยบ่เอานี่สามสิบยืดเลย
เอา
แข็ง
มึงชี้กระหูเนาะไปเพชร
บอ บอแม่เขาสอบคอนเทนต์คอนเทนต์เด้อของแท้
ส่งส่งส่งหาพันก็ยังได้เลยเด้อ
การลงทุนมีความเสี่ยงได้นี่
เอาบอกพวกกูให้ได้กินให้
ได้เบิร์ดบ่นี่ส่งกูหาพันก็ได้เด้อ
เอาบอกให้ได้กินให้สองหมื่นบอกพวกกู
บ่ได้ดี โอ้ยพอแล้ว
ฮะ ฮะ
มือหนึ่งกูกระจกเคาะกระเป๋าใส่เลยนี่นะ
เดี๋ยวส่งหาพันเดี๋ยวกูจะลงมวย
บอกแล้วครับมึงได้กินครับถ้ามึงได้กินมึงก็ให้กูส่งกูมึงสองหมื่น
กูสิลงมวยปันกันเด้อ
เออส่งกันส่งกัน
ถ้ากูได้มึงได้กินมึงก็ส่งกูสองหมื่น
เออปันเลยปัน
ได้
เนาะ
ส่งกำไร
กัน
เออ
ทั้งกำไรทั้งขึ้นด้วยน่ะ
เออเออได้ได้เด้อ
แต่กำไรพันหมื่นบาทนะ เออ
เจ็ดหมื่นละ
สามคนลง
เบเบียด
ลงหัวกันไปได้เอาสามคน
น้ำกับเบเนเวน
เนี่ยนี่แปดพันเอาไว้นี่
โมเขียวไอ้หน่อยอยู่นี่
แปดพัน
ไอ้หน่อย
แปดพันก็ออกมาจากกระเป๋าเนาะ
จือได้สองพันเด้อเลยเด้อ
เอาเอา
เออตีนี่สองพันเนาะเออ
เออเต้นนี่เด้อเต้นนี่เด้อ
โอ้ยบักห่าเดี๋ยวก็ออกจากนี่
เพิ่นเพิ่นจะโกงเนาะเพิ่นจะโกงสองพันเนาะ
เอานับนับไปเริ่มนี่
เออ
พร้อมเด้อพร้อมเด้อ
ไอ้น้อย พักกันยังริมหน้าเพิ่นจะโกงสองพันเนาะเพิ่นออกแต่แปดพัน
พร้อมพร้อม
พร้อมกันนะบัดนี้
บาท
จือได้บังไงติดช่องพันเด้อ
โดยโดยโดย
กูกลัวมันอืดเหรอวะ
อย่าพลาดได้
ตายโลดนับนับนับ
หนึ่ง
สองสามลุย
สองสาม
มาเด้อมาเบิ่งกันพี่น้องไผ่สิแซ่บก็ไผ่เนาะพี่น้องเนาะมาซุ่มมาเบิ่งสกันเนาะไผ่สิเก่งก็ไผ่เนาะ
น่ามันมากเนาะ
เอาไปเซ็นกินน้ำก่อนเปล่า
พี่น้องเนาะ
อืม
ยวมเป็นยวมนะพี่น้องทั้งมือทั้งไม่ถูกเนาะพี่น้อง
ไปไปไปกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเบิ่งนำกันเด้อไผ่จะเก่งกว่าไผ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาเนาะพี่น้องสวบเป็นสวบเนาะสวบเนาะพี่น้องเนาะสวบสวบสวบเป็นสวบเนาะเอาเพชรไปแล้วเนาะเอากินน้ำนำ
เอาไอ้น้อยสิเบิดเลยไอ้น้อยนะ
อืม
ไว้บวยเฮ็ดเมื่อ
สู้สู้สู้ทั้งมือเนาะทั้งมือทั้งไม่ถูเนาะตัวนี้เนาะคือสิบุเพชรเลยเนาะ
เอาเฮ็ดเฮ็ด
โอ้โหเอาพี่น้องเอาพี่น้องเนาะสวบเป็นสวบเอาพี่น้องเนาะเฮ้ยอันนี้เราก็ได้ผู้ชนะไปแล้วคนหนึ่งเนาะผู้ชนะรางวัล
ไว้ มันแน่นอนเจ้านะ
เอ้ยได้ที่สองไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเนาะเป็นยังไงไอ้น้อยบักขแยงริมนา เป็นยังไงไอ้
มันเพชรโพด
บ่แม่นกินซาน้ำหมีมันบ่สุก
รู้สึกยังไงไอ้ได้ที่หนึ่ง
สุดยอด โอ้ยสบายทีเดียวนี่กินอีกสักช่องสุดก็ได้
ว้า
เออ นี่นะนี่นะนี่นะนอนนอนนอน
โอ้โนโน โอ้ย
กินบ่เบิดกับเช้ามาโอ้
เจ็ดหมื่นบาทเนาะเจ็ดหมื่นบาท เงินรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย ได้สุดยังวะ ทีบีทีบีกันหนึ่ง เฮ้ย
พี่ถามก็ไม่ได้ปะ
ได้ได้ได้
รู้สึกไงไอเสียรอบหลังสุดท้ายหมู่เลย
กันเนาะสำหรับสิ้นสุดไปสำหรับเกมนี้เนาะ
บ่มีทิชชู่บ่
มอบไปที่หนึ่ง
บ่มีทิชชู่บ่
รางวัลรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ทิชชู่บ่มีบ่เพชรเด้
สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว่ากูเราจะเอาออกดัง
โอ้
อันนี้คือการมอบรางวัลสำหรับผู้ที่หนึ่ง
เอา
เนาะ
เงินเลยวิ่งเงินมันดีตีเงินดอก
เอามือเอามือเบื้องหนึ่ง
แค่กูจะได้เนาะ
กะ
เอาครับเงินรางวัลไปเนาะหกหมื่นบาทเนาะ
ว้าย
ทำไมกินง่ายเดียวจาน
อย่าว่าเอานะ
อะไรงัดง่าย
ครับแท้เนาะโบแมนคอนเทนต์เนาะโบแมนคอนเทนต์นี่คือได้จริงได้แท้เนาะหกหมื่นบาท
ถ่ายรูปนะเอาถ่ายรูปถ่ายรูปทีละหนึ่งนะ
หกหมื่นบาทเนาะ
อันนี้สำหรับรางวัลที่หนึ่งเนาะที่ว่าผ่านไป
เตียงเตียงเตียง อะไรมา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 
เออบังหากูลิ้นมือเลย
บุเกียวได้
กูเสียมอยู่
แล้วแต่ตักชาไปมัน
อ่าสำหรับผ่านไปรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ
จะออกดัง
อ่า รางวัลที่สอง
หกหมื่นบาทเนาะชนะที่สองชนะที่สอง
ก่อนนี้ก่อนนี้กินยังกินยังแรกกินยังกินยังยังไอ้จะกินยังแอด
ได้แท้ได้จริงเนาะบ่บ่ได้ขี้ตัวเนาะ
แม่
มาได้เด้อแอดมาได้เด้อ
บ่ได้แม่นคอนเทนต์อีก
ของมันจะเป็น
เฟซบูออโต้ส
ได้
ของมันหน่อย
ปีดแอดได้แอดมาได้
แท้ได้จริง
เจ็ดหมื่นงานนี้กินอิ่มกินเต็ม
เจ็ด หมื่นบาทเนาะ ได้รางวัลที่หนึ่ง
อันนี้สำหรับรางวัลที่สองเนาะ
รางวัลที่สอง
อ้าวเกี่ยวอะไร
ก็คือ
หน่อยแล้วเขาแจกแล้วเดียวหนึ่งไอ้สองห่อเต็มก็ไม่ได้แจกไม่ใส่
ออโต้สปีดได้ไป อ่าจ้า
นัดกันมาได้เลย
แอดมาแอดมา แอดมา
แต่พ่อจะบอกว่าพ่อกันที่หนึ่ง
จ้าท้ายสุดนี่เนาะฝาก
กินงัวกินงัว
ในการแข่งขันจะนาว่าชุมเฮาจี
บ่ยากบ่ยาก
จังการแข่งขันตัวใดฝาก FC ออโต้สปีดเนาะติดตามเกมต่อไปเนาะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราหน่อยเด้อเอาขอขอบใจ
เอาไปยาโคมนะ
ครับมึงแฮนดูงัวนะ
ยืนยืนลงมาดูนี่นี่ไอ้ปู
โอ้ย
ไอ้ปูไอ้เป้ยืน
อ๋อเนาะ
ที่หนึ่งที่สองเลยที่หนึ่งที่
ตรงนั้นดิ
อ๋อเนาะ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 ครับรางวัลเป็นเนาะที่หนึ่งได้หกหมื่นบาทที่สองได้หมื่นบาทเนาะ
สอง
ยังแสบปากอยู่ตอนนี้ครับ
แสบดากแล้วมึงเนี่ย
เออ